มีเรื่องข่าวขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คือขยะที่ถูกนำเข้าจากประเทศ
อ่าฮะ
นอกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนประเทศจีนก็ออกกฎหมายไม่รับขยะอิเล็กทรอนิกส์จากประเทศอื่นๆนะฮะแล้วก็ทำให้ขยะต่างๆเนี่ยก็ถูก
นอก
ส่งออกไปต่างประเทศประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเนี่ยฮะปัญหาก็คือว่าพอรับขยะเข้ามาแล้วกลายเป็นว่า มาแยกขยะ ส่วนที่ดีเอาไปใช้ต่อรีไซเคิลต่อตะกั่ว
เอาที่ เอาของที่ใช้ได้ไป
อ่า
ทองเหลืองทองแดงทองคำก็มีแต่ที่เหลือนี่แหละฮะที่เหลือนี่แหละที่เป็นปัญหานะครับนี่ฮะคุณเติ้ลครับ
เอาไปขาย ครับก็ เมื่อวันที่5หลังจากทาง
ครับ
ทหารกอรมนจังหวัดฉะเชิงเทรากับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ปิดบริษัทเหอเจียเอ็นเตอร์ไพรส์ในอำเภอ
ครับ
พนมสารคามไปแล้วนะครับความคืบหน้าเมื่อวานมีอีกที่
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผม
นายกิติพันธ์โรจนะชีวะเนี่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
อืม
ฉะเชิงเทราพร้อมด้วย ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็ ลงพื้นที่ตรวจโรงงาน ในพื้นที่ทั้ง4มีทั้งหมด4จุด
ครับ
ปรากฏว่าพบอยู่2แห่ง
ครับ
คือบริษัทโยชิตาเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัดกับ
ครับ
อืมครับ
บริษัทเอเชียรีไซเคิลเทคโนโลยีจำกัดนะฮะตั้งอยู่ในตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามเช่นเดียวกัน
ครับ ปรากฏว่าผิดทั้งสองโรงงานเลย
พบว่าทั้งสองที่นี้มีใบอนุญาตถูกต้อง แต่ อยู่ระหว่างการแจ้งว่ากำลังดำเนินการติดตั้งเครื่องจักร
อ๋อ
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงปุ๊บเนี่ย พบว่า
เปิดแล้ว
มีการลักลอบดำเนินกิจการอะไรเรียบร้อยแล้ว
ทำแล้ว
ก็เลยสั่งให้หยุดแล้วแก้ไขให้ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมทั้งให้ทางอบต.เขาหินซ้อนเนี่ยเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัททั้งสองบริษัทในข้อหาก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
อีกฟากหนึ่ง
ครับ
ที่กาฬสินธุ์นะครับที่กาฬสินธุ์ก็คือมันมี
ใช่ครับ
ชาวบ้าน2ตำบลนะครับในอำเภอฆ้องชัยคือตำบลโคกสะอาดกับตำบลโนน
อืม
นน
ศิลาเลิงเนี่ยนะครับ
ลาเลย ครับ
เขาเรียกว่าประกอบอาชีพคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยทั้งหมู่บ้านเลยทั้งตำบลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ขยะเชียงกงก็คืออะไหล่รถยนต์ต่างๆรวมถึงพลาสติกต่างๆเนี่ยคือเข้าไปเนี่ยเห็นขยะกองเป็นภูเขาเหล่ากาทางคุณไกรสรกองฉลากผู้ว่าราชการกาฬสินธุ์ก็เลยสั่งให้นายอำเภอฆ้องชัยครับคุณประสูติหอมบันเทิงแล้วก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงไปตรวจสอบชุมชนนี้แล้วว่าโอ้โหมันตกลงแล้วว่าคัดแยกกันยังไงถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะถึงแม้ว่าการคัดแยกขยะเนี่ยจะสร้างรายได้ให้ประชาชนก็จริงนะครับแต่ว่า
ใช่ เรียก
ขยะที่มันเหลือเนี่ย แล้วมันมีส่งผลกระทบต่อชาวบ้านส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมเนี่ยมันสร้างปัญหานะครับขยะทั้งสองพื้นที่เนี่ยฮะทั้งสองตำบลที่ว่านี้นะครับ มีสูงถึงนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 1,200 ตัน
โอ้โห
รวม1ปีเท่าไหร่ฮะคุณเติ้ล
ประมาณถ้าเป็นในพื้นที่ของโคกสะอาดเนี่ยประมาณ
เดือนหนึ่งพัน เป็นหมื่น
14,000 แต่ถ้ารวมสองตำบลเนี่ย
20,000 ตัน ครับ
ถึง 20,000 ตันเลย
โอ้เยอะมากอ่ะนะนี่ฮะ
ทาง
เดี๋ยวเรากำลังต่อสายกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับ คุณยุทธนานะครับคุณยุทธนา คุณยุทธนาเป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับยุทธนาเกียรติดำเนินงามนะครับนี่ฮะ
กาฬสินธุ์ครับ
นี่ฮะนี่เป็นรูปที่ ตำบล
โคกสะอาด
โคกสะอาดและตำบลโนนศิลาเลิงเนี่ยนะครับที่ว่าเนี่ยนะฮะนี่ฮะ
กับ เลย ก็เขาบอกว่าทาง ชาวบ้านเนี่ยทำแบบนี้ประกอบอาชีพอย่างเงี้ยยึด
อืม อืม
อาชีพแบบนี้มานานแล้วแ
เรียกว่า
อืม
ต่ยังไม่มีใครป่วย
อืม
สืบทอดกันเลยนะ
อืม
ใช่ไปเป็นพ่อทำ
พ่อทำลูกทำต่อ
อืม
ขยายไปพื้นที่อื่น
อืม
แล้วก็พอมาทำเนี่ยก็แต่เขาบอกว่ายังไม่มีใครป่วยจากเรื่องนี้
อืม
ก็เลย
เพราะมันแค่คัดแยกนะมั้งยังไม่ได้มีสารพิษอะไรออก
อืม
ใช่
มาแค่แกะแค่แกะแค่รื้อ
อื ม อืม
ก็
อืม
ยืนยันว่าจะทำต่อไปเพราะว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ครับ เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวนี้นะฮะแล้วก็ทิ้งให้ทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยช่วยไปตรวจสอบต่อนะครับว่า
อืม
ไปถึงไหนกันแล้วนะครับตอน 2-3 ปีก่อนเนี่ยหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เคยลงข่าวหน้าหนึ่งเลยโดยคุณยุทธนานี่แหละนะครับปรากฏว่า กิจการก็น่าจะเพิ่มขึ้นใหญ่โตขยะน่าจะเพิ่มขึ้นก็เลยบอกว่าให้คุณนั้นคุณยุทธนาไปตรวจสอบ เพิ่มเติมซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามนะครับเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์และเดลินิวส์ไลฟ์ของเราครับสวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ไปตรวจสอบ หมู่บ้านนะฮะทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยในตำบลโคกสะอาดและตำบลโนนศิลาเลิงของอำเภอฆ้องชัยนะเป็นยังไงครับบรรยากาศการคัดแยกขยะของชาวบ้านตอนนี้
ครับเมื่อวานนี้ลงทั้งสองพื้นที่เลยก็มีทางด้านของท่านนายอำเภอประสูติหอมบันเทิงนะครับในอำเภอฆ้องชัย
ครับ ครับผม อืม
ซึ่งก็เขาก็ได้รับมอบหมายจากทางด้านของท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
อืมครับ
เมื่อวานนี้ลงไปเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับว่าพื้นที่สองตำบลเนี่ยเขาชาวบ้าน60%นะครับของแต่ละพื้นที่เนี่ยทั้งสองตำบลเนี่ยเขาประกอบอาชีพเกี่ยวกับในเรื่องของการรีไซเคิลขยะแล้วก็ในเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์
อืม ครับ ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผมก็ได้พูดคุยกับทางท่านนายอำเภอเนี่ยปรากฏว่าเรื่องของการคัดแยกขยะเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเฉพาะในส่วนของตำบลโนนศิลาเลิงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการชำแหละรถจักรยานยนต์และรถยนต์หมายถึงซากนะครับ
อ๋อ
ครับ
ซากที่คือไม่ใช้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาคัดแยกเอาเหล็กเอาอะไรของดีๆเอาพลาสติกอะไรที่อยู่ในรถเนี่ยจะอยู่ที่ตำบลโนนศิลาเลิงเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่ว่าในส่วนของตำบลโคกสะอาดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็แล้วก็ขยะรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีวีตู้เย็นเนี่ยเราจะเห็นเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
อ๋อ
ไปเมื่อวานนี้แล้วก็รวมไปถึง
อืม
เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเก่าๆนะครับเขาก็มีกระปิดทุบแล้วก็คัดแยกกัน
ครับ ครับผม
ซึ่งข้อสังเกตของผมมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะเป็นเรื่องเก่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของต้นทางปลายทาง
ฮะ ครับ ครับ
ต้นทางเนี่ยก็คงจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่เขายึดอาชีพนี้ตอนนี้เนี่ยจะพูดได้ว่าเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับหลังจากที่เขาทำไร่ทำนากันเรียบร้อยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมานั่งคัดแยกขยะกันเพื่อที่จะแกะเอาทองเหลืองเอาทองนะครับบอกว่ามันมีทองคำด้วยอยู่ในโทรศัพท์
อืม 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 อืม
อ๋อครับ
อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
แล้วก็จะไปเอาอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพัดลม หรือแม้กระทั่งเครื่องซักผ้าเนี่ยถ้ายังดีๆอยู่เขาก็หาช่างมีฝีมือเนี่ยเข้าไปทำการซ่อมแซมแล้วก็ขายจำหน่ายในเรื่องของมือสอง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเก่า
ครับ
ผมได้พูดคุยกับทางด้านของท่านนายอำเภอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคุยกับทางด้านของนายกอบตโคกสะอาด
อ๋อครับ
อืม
เขาบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาอยู่เนี่ยมันณวันเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้านับกันจริงๆเนี่ยก็ประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับที่เขาค่อยๆทำกันมาคือถ้าเกิดว่าปี
ครับ
2557 58 ที่เราเคยนำเสนอข่าวซึ่งของเราเนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งเลย
ครับ
ก็เราก็ไปดูกันในเรื่องของสุขภาพเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
อ่า
คุยกันเรื่องสุขภาพเพราะว่ามันก็จะมีในเรื่องของสารกัมมันตภาพ
อ่า
หรือว่าในเรื่องของสารตะกั่วตกค้าง
ครับ
อยู่ในพื้นที่
อ่า
แล้วก็มีการสูดดมกันไม่แปลกครับที่จะถูกมองว่าเป็นเรื่องของระบบของตายผ่อนส่งแต่ว่าสำหรับชาวบ้านนะครับ
ครับ อืม
ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรแล้วเขาได้เงินเขาก็จะทำแล้วก็ผมเรียนตรงๆนะครับว่าจะไปห้ามเขาไม่ได้
อืม อืม ครับ
คือทางด้านของทางจังหวัดเองเนี่ยที่ผ่านมาหลายผู้ว่าราชการจังหวัดและณปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการพยายามเข้าไปจัด
ครับ
ระเบียบเกี่ยวกับในเรื่องของการคัดแยกขยะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถ้าในยุคของรัฐบาลแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถือเป็นโอกาสนะครับว่า
อืม
ก็ควรที่จะมีการจัดระเบียบในเรื่องของการคัดแยกขยะแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับที่ครับก็คือว่า
อืม
เขาจะต้องมีการก่อสร้างเตาเผาขยะรีไซเคิล
อืม
ให้ชาวบ้านเพราะว่าในช่วงของปี 57 เนี่ยข่าวที่ ผมนำเสนอแล้วก็ทิ้งท้ายไปเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันช่วงนั้นเนี่ยพอเป็นข่าวขึ้นมาไม่แปลกเลยว่าจะมีในส่วนของส่วนกลางข้าราชการส่วนกลางเนี่ย กรมใหญ่ๆหรือกระทรวงที่เขารับผิดชอบโดยตรงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข กรมมลภาวะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาลงมา
อืมครับ
ครับ
เขาก็มารับปากชาวบ้านไว้นะครับมารับปากชาวบ้านไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะจัดหางบประมาณเนี่ย
อืม
50-80 ล้านบาท
อืม
เพื่อที่จะทำเตาเผาขยะให้กับชาวบ้าน
ครับผม
แต่ว่าพอจนถึงณวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันสะท้อนขึ้นมามันชัดเจนแล้วครับว่าตั้งแต่ปี 57 นะครับตอนนี้มาปี
อืม
2561 จนมีกระแสข่าวดังขึ้นมาบอกว่ามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทะลักออกมาจากจีน มันก็เหมือนกับว่ามันก็เหมือนเดิมนะฮะคือวิถีชีวิตของชาวบ้านก็เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องการนั่นก็คือเตาเผาขยะครับ
ครับผม ครับ ทีนี้ท่านนายอำเภอรวมถึง เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างเมื่อวานนี้ที่ลงพื้นที่นะครับ
อืม
มีมาตรการอะไรที่จะไปช่วยเหลือ ชาวบ้านหรือว่า จะทำยังไงต่อไปไหมครับในการวางเรื่องแนวทางในการ ป้องกัน การมลพิษของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะฮะ
คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยคือเราจะต้องศึกษาพื้นที่เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้จะต่างกับจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้มีการคัดแยกขยะคือมันไม่แออัด
ครับ
คือพื้นที่ที่ผมเข้าไปเนี่ยตำบลโคกสะอาดเนี่ยถือว่ายังเป็นพื้นที่นานะครับเป็นพื้นที่นาพื้นที่ไร่เลยแล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณเดียวกันเนี่ยคืออากาศมันยังโปร่งอยู่
อืม อืม อืม
คือที่ทิ้งขยะนี่ยังมีอยู่เยอะ
ในเรื่องของ
อืม
คือทุกบ้านเลยคือหน้าบ้านเนี่ยแทบจะ 60% นะฮะ 60% เนี่ยเราจะพบเลยว่ากองเศษทีวีเราจะพบกองเครื่องซักผ้า
เข้าใจครับทีนี้
เราจะ
ครับผมเข้าใจฮะทีนี้ท่านนายอำเภอเนี่ยเขามีมาตรการยังไงครับในดำเนินการหรือว่าไปตรวจสอบเฉย
ครับ อ๋อคือเรื่องนี้เนี่ยเขาทำกันมาต่อเนื่องนะครับหลังจากปี 57 คือสาธารณสุขอำเภอเองเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่ปี
ๆอืม ครับ
อืม
อืม
2550 แล้วก็มีการแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของการใส่ถุงมือการปิดจมูกแล้วก็ในเรื่องแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันน่าเป็นห่วงเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของสารตะกั่วตกค้างนะ
อ๋อ ครับ
คือตอนนี้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ทางสาธารณสุขเองเขาเป็นห่วงในเรื่องของโรคไข้เลือดออก
อืม
และโรคอุจจาระร่วง
อ้าว
เพราะว่าภาชนะก็คือพลาสติกเนี่ยที่มันตกค้างอยู่ที่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะนำไปวางเอาไว้มันเลยกลายเป็นแหล่งขังยุง
อ๋อ
อ้าวกลายเป็นงั้นไปอีก
ซึ่ง เขาก็มีการรณรงค์กันต่อเนื่อง
ก็มีผ ลกระทบต่อเนื่องกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตามต่อกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณยุทธนามากนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับนะฮะนี่ฮะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขยะพิษนี่แหละนะฮะเมื่อวานนี้กรณีคุณสุนีปิยะพันพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษหรือว่าคพ.นะฮะของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะเปิดเผยนะครับว่าทางคพ.เนี่ยได้มีการจัดการทดสอบ
อืม
เพื่อขึ้นทะเบียนผู้ทดสอบกลิ่นนะครับประจำปี 2561 นะฮะฟังแล้วก็งง
นั่นเลยครับ
ผู้ทดสอบกลิ่นคืออะไรครับผู้ทดสอบกลิ่นก็คือกลิ่นของมลภาวะต่างๆ
ใช่
ที่ทางคพ.เขาจะไปเก็บมาเนี่ยเป็นตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ผ่านการทดสอบถึง 178 คนนะฮะในการจะทำหน้าที่ตรวจวิเคราะห์ค่าความเข้มของกลิ่นที่เก็บตัวอย่างมาจากแหล่งกำเนิดมลพิษนะครับซึ่งในการเก็บมาแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องใช้คนดมครั้งละ6คนนะฮะแต่ละคนก็จะมีค่าตอบแทนในการดม ครั้งละ600 บาทต่อตัวอย่างนะครับแล้วก็ในแต่ละครั้งจะดมกลิ่นได้ไม่เกิน3ตัวอย่างนะครับก็บอกว่าตลอด2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่เคยขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทดสอบกลิ่นรวมแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ถึง2ปีด้วยกันนะครับก็ ทั้งหมดเนี่ยจะไม่สามารถสมัครเข้ามาดำเนินการทดสอบในปีนี้ได้คือเมื่อใครที่เคยดำเนินการไปแล้ว 2 ปี
อ๋อให้
ให้เ
พักไป
ต้องพักนะฮะ
ว้น
พักร่างกาย
พักจมูกไว้
อืม
พักร่างกายไว้นะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าก็จะสามารถเข้ามาทดสอบได้ในปีถัดไปนะฮะแล้วก็
อ๋อ
จากการทดสอบกลิ่นในช่วงระหว่าง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 60 ถึงมิถุนายน 61 เนี่ยมีเรื่องเกิดขึ้นทั้งหมด 15 กรณีนะครับประกอบไปด้วย 33 ตัวอย่างคพ.เรียกผู้ทดสอบกลิ่นที่ผ่านการขึ้นทดสอบขึ้นบัญชีไว้เมื่อปี 60 เนี่ยมาปฏิบัติภารกิจเนี่ยเกือบ 150 คนเราเพิ่งทราบเหมือนกันนะว่ามีคนทำหน้าที่นี้นะ
อืม
แล้วก็ต้องมีการทดสอบมีการตรวจสอบ
ใช่
น่าจะตั้งชื่อหน่วยให้เท่ๆนะเนี่ยหน่วยนาสิก
นาสิกวิทยาอะไรก็ว่าไปนะ
<laughs>
เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ